นะครับรอที่จะชมพิธีชิงเปรตยิ่งใหญ่ของสมาคมชาวใต้ที่จะต้องขอส่งพี่น้องเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของท่านครับ
นี่บรรยากาศนะครับ
ทุกท่านนะครับสร้างบ้านครับ
มันศาสตร์เดือน10นะเป็นงานศาสตร์เดือน10ที่เขากำลังจัดอยู่
ห้องน้ำนะครับมีทางชั้นหนึ่งและชั้นสองครับสองฝั่งนะครับทั้งหมด4จุดครับชั้นหนึ่งก็เป็นห้องน้ำชั้นสองก็เป็นห้องน้ำไว้รองรับพ่อแม่พี่น้องครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับล้างมือนะครับป้องกันโควิดในสถานการณ์ตอนนี้ด้วยครับ
นะครับ
เมื่อทุกท่านนะครับได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ครับ ไปใส่เบียร์บาร์นะครับก็มีการเบียร์บาร์นะครับ ครับนำเปรตครับ หลังจากนั้นครับเจ้าของเปรตครับไปวางที่ลานเปรตซึ่งลานเปรตนั้นนะครับทุกท่านจะได้ร่วมกันในพิธีชิงเปรตเลยนะครับ และขอประชาสัมพันธ์สักน้อยครับวันนี้ครับเป็นวันเปิดโลกนะครับเปิดสวรรค์ ส่งดวงวิญญาณพี่น้องนะครับวันนี้เป็นกรณีพิเศษทุกท่านไม่ต้องถอดรองเท้าครับ
เป็นพิธีชิงเปรตนะเขาเรียกอย่างนี้งานศาสตร์เดือน10
สามารถใส่รองเท้า ถอดรองเท้าบริเวณด้านล่างครับขึ้นมารองเท้ามาชั้นสองใส่รองเท้า
นะ คือบรรยากาศนะครับ
เพื่อที่จะป้องกันนะครับ
คนกำลัง เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ส่วนในด้วยโปรดใช้รองเท้านะครับ มากมายครับเพื่อที่จะทำบุญกุศลให้กับพ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายของเราด้วยนะครับ และพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่มาถึงแล้วครับเห็นแล้วนะครับว่าเราจะงานที่ใหญ่ขนาดไหน ท่านใดนะครับที่กำลังจะรออยู่กลับมาแล้วครับก็สามารถกลับมาร่วมที่นี่ครับเพราะที่นี่ นิมนต์นะครับพระคุณเจ้าครับวัด
อันนี้ถือว่าเป็น
ออก นะครับ
สังฆทานที่มีทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้
90 90 จะได้ถวาย
นะอันนี้หนมลานะ
เปรียบเสมือนเราได้ไปวัดนะครับ
นี่
โลครับ
นี่จังหวัดระนอง
ห้องน้ำของเรา
นะ
ของเรา
ภูเก็ต
ร่วมกันมหาทานมหากุศลในการสร้างกุศล่
พังงา กระบี
ในนี้ครับ
แล้วก็ตรัง สตูลเห็นไหมท่านผู้ชม
ขออนุญาตเลยครับขออนุญาตครับ
นราธิวาส
โย
ยะลา ปัตตานี
ครับ
สงขลา พัทลุง นะครับ เนี่ยถึงพัทลุง
โอครับ สดใสสวยงามนะครับ ขอความร่วมมือครับขอพี่น้องครับ
นครศรีธรรมราช
ด้วย เรื่อง
นะครับ
นะครับเป็นที่เรา
สุราษฎร์ธานี ตามด้วยกันตรงนี้ชุมพร จังหวัดชุมพร อันนี้คืองานศาสตร์เดือน10ทุกจังหวัดนะเขามีประเพณีที่ จัดมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งสมัยไหนเป็นสมัยไหนแล้ว นะนี่คือบรรยากาศนะจ๊ะ
หนูยังไม่เกิดเลยพาพี่ม่อนไปถ่ายรูป
นะ นี่เนี่ยฮะนี่ก็ทำบุญใส่บาตร นะครับ ใส่ตามโต๊ะเลยจะง่ายฝ่าให้พระบิณฑบาตนะ แต่พระบิณฑบาตจะยุ่งยากจะเยอะ นี่เป็นชั้น
ครับเชิญนะพี่น้อง ชั้นล่างนะครับเหมือนกันกับชั้นบนนะครับก็เรียนเชิญเข้ามา ตักบาตรในชั้นล่างนะครับชั้นบนเริ่มแน่นเลยพี่น้องเดินขึ้นกับลำบากชั้นล่างสะดวกว่างครับก็ขอเชิญนะครับเข้ามาใน ชั้นล่างของสมาคมนะครับที่มีการ ตักบาตรทำพิธีกรรมนะครับขั้นตอนการทำพิธี
นะครับเป็นบรรยากาศนะ
เหมือนกันนะครับกับชั้นบนชั้นล่างเหมือนกัน
ที่นี่เขาจะมีสองชั้น
อาจารย์มีพระอยู่40 รูปนะครับ
รับแขกได้เป็นขั้นนะ
ในตักบาตรในทำบาตรไว้40ใบ ตามโต๊ะต่างๆเขาเรียนเชิญนะครับเข้ามาที่ชั้นล่างเดินก็บายเดินก็ง่ายนะครับ เชิญนะครับ แบ่งกันนะครับ ก็เชิญเข้ามาที่ชั้นล่างชั้นล่างบนพระไว้แล้วนะครับ40 รูป40 รูปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับเราบนพระไว้แล้วเข้ามาให้พี่น้องมารวมกันทำบุญนะครับแบ่งกันทำกับทางชั้นบนชั้นล่าง นะครับที่นั่งก็จัดไว้อย่างสะดวกนะครับจัดที่นั่งไว้แบบสะดวกพี่น้องได้ทำบุญกันว่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่อาหารทำไปส่ง